ประกาศประกาศ ขณะนี้ได้เกิดการระบาดของไวรัสซีเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ หาที่ปลอดภัยอยู่ และขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกท่านด้วย
คนชอบสร้างที่สูงอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นที่สูงด้วย แต่ว่า ขึ้นตรงไหนดี
เดี๋ยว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 
รีบต่อลงมาเร็ว เหลือแค่ 12 วินาทีแล้ว ไม่นะ ไม่นะ โอ้ my god แหละ จะเป็น zombie แหละ
เฮ้ยเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว วันนี้เลย
อู้ กระเด็น
เอา มาใหม่แล้ว assist โอเค พี่โออยู่ไหนเราต้องหาพี่โอให้ได้มาแล้ว
เหลือคนอีกตั้ง20 คนเลยเหรอ แสดงคงกำลัง ตั้งการอยู่บน โอ้ my god เราต้องไประเบิดใส่เขาแบบ
ไม่ได้หรอกนกพวกมันมีคงพยายามทำลายเสาพี่แต่ก็ไม่สำเร็จ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ดัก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  ระเบิดตูม เลือดแดงไปทีนึงโอเคได้อยู่
เฮ้ยขึ้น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 ระเบิดระเบิดระเบิด
ตูม เลือดส้มเลือดส้ม assist ให้
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เลือดแดงคนนี้เลือดแดง
ระเบิด คิวไปเลย ฮึบน้ำนึงนะ
ไงเห็นคนอีกแล้วเห็นคนอีกแล้ว
เลือดเหลืองโอเค แล้วคนอีก13 คน
แต่แล้ว
เราเกินครึ่งแล้วนะพวก zombie
เอาพี่ถล่มแล้ว
เฮ้ยทำไมบ้านนั้นอยู่ดีๆก็ยกตัวเองขึ้นได้อะ
ไม่รู้เลยตอนนี้เห็นแต่
คนเต็มไปหมดเลย ตูมกระเด็นไปเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไฮไลท์ทั้งเซิร์ฟเลย เห็นแล้วมันไฮไลท์ทั้งเซิร์ฟ bye bye อยากรอดอีกเหรอเนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะ ไอ้แบนดูดิฉันพยายามฆ่าแกไปหลายรอบแล้วนะ
ฉันเจอแล้ว
นี่ คนเด็ดของพวกเราพี่ฉัน แร่ แร่ แร่เอาโนบี้ก่อน ค่านิก กี้เว็บ เอ้ยเหลือแค่3 คนแล้วนะพวกเราสู้ๆ
อีก10 วิ
10 วิ
นะ
10 9 8 7
แล้วนายต้อง ได้ฉันเชื่อนะ
เฮ้ย 5 4 3 2 1 ไม่
Yes เรารอดรอดรอด
โอ้
รอด
ย โอเคตอนนี้เราต้องสร้างเกาะกำบังที่แข็งแรงที่สุดและเราต้องสร้างเสาเพื่อไป support ฐานคนอื่นด้วยนะ เราจะได้อยู่กับฐานเขาได้ไปเริ่มเลย มาเริ่มจากก่อตัวขึ้นไป สูงสูงก่อนมา ชึบ ไม่ได้อีก เฮ้ย รู้หมดว่าเสาที่สูงที่สุดตอนนี้คือ2 เสานี้นะ2 เสานี้ งั้นเดี๋ยวเราไปอยู่เสานู้นดีกว่าเพราะเสานู้นเป็นเสาหิน โอเคเราถึงแล้วเอ้ยสวัสดีเพื่อนเราสร้างที่นี่เองอะ เดี๋ยวเราฝากไม้นี้เป็นเสาต่อบ้านนายด้วยนะโอเคได้เลยเพื่อน นี่ดูสิเสาเราเนี่ยมีถึง3 เสาเลยนะถือว่าแข็งแรงมากๆเลยล่ะ อาจจะไม่ก็ได้เพื่อนเราไม่รู้เลยว่า zombie จะระเบิดตอนไหนหรือว่ามันจะทำลายเสาเราตอนไหนก็จริงอยู่เพราะว่าเสาเรามาจากฐานเดียวกัน เดี๋ยวฉันลงไปนะแล้วเดี๋ยวฉันจะไปต่อเสาใหม่ให้ เฮ้ย จริงๆก็มีเสาอยู่แล้วนี่ละไม่เป็นไรหรอก เรามีเสายิ่งเยอะยิ่งดีนะเพื่อนโอเคมาถึงแล้วฉันสร้างไว้2 เสานะเสาแรกคือตรงนี้เลย มา แล้วก็สร้าง ชึบฐานนี้ ต่อไปเฮ้ยข้างล่างเอามี ฐานทับลับแล้วนะถือว่าโอเคเลยนี่หินหมดแล้วก็ต้องตอบด้วย ไม้เกรดพรีเมียม จึ๊บ นี่แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วเพื่อน ยังหน้ายังเหลืออีกตั้งเยอะ เอาล่ะลงไปและเติมหน้าต่างให้กับพวกเขาดีไหม ได้เลยเชิญตามสบายเลยเพื่อน อ่ะนี่เลย แล้วก็ สร้างกระจกไว้ตรงนี้ด้วยนะ จะหมดเวลาแล้วนะเพื่อนจะกลางคืนแล้วอ่ะแล้วเราทำยังไงดีล่ะบล็อกฉันก็หมดแล้วด้วย อย่าว่าแต่นายเลยบล็อกฉันก็หมดเหมือนกัน จึ๊บ จึ๊บปักท็อตไว้เยอะๆ แต่มันปักไม่ได้นะสิเพื่อนเพราะเราถึง block limit แล้วอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่พี่ตก
เฮ้ยตายแล้วงั้นรีบขึ้นมาด่วนเลย0 1 0ตูด zombie ออกลง คุณเป็นมนุษย์คุณต้องใช้ฐานและอุปกรณ์ในการเอาตัวรอด
โอ้ยพี่ตกลงมาอีกแล้ว
โชคดีนะ นอนอยู่บนที่สูง ไปอยู่บ้านตรงนั้นดีกว่าบ้านตรงนั้นน่ะมีเสาเยอะ โอเคแต่จะลงไปยังไงดีเนี่ย เอ้ยเอาลงมาผิดท่าด้วยสวยแล้วตอนนี้เราติดอยู่บนใต้ฐานบ้านเฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งนะฉันลงไปด้วยอะ โอเคเพื่อนเรามาแล้ว ปิดประตูด้วยนะ
ไอ้พี่ตก
รีบออกมาแล้ว รีบลงไปด่วนเลย
โอ้ยนี่ไง
ตายแล้วเพื่อนตอนนี้เนี่ย zombie มีประชากร10 คนแล้ว ทำไงดี มันฝนตกฝนตกอะไรล่ะนายก็เพ้อเจ้อ นะ ชึบ มันมีฟ้าผ่าแล้วฟ้าร้องด้วยมันไม่ใช่ฟ้าผ่าเพื่อนมันคือ ระเบิด zombie กำลังระเบิดตัวเองน่ะ มันฆ่าตัวตายอะดีแล้ว ไม่นะมันมีสิ่งสีเขียวอยู่ใต้นั้นน่ะ สิ่งสีเขียวนั่นหมายความว่า zombie เหรอใช่แล้วล่ะ ให้เขาเป็นอย่างนั้นไปเถอะเราไม่มีเกาะที่ดีอ่ะ มาแล้วแล้วโอ้ยนะ เฮ้ยเราไม่ได้โฟดัมแต่บ้านหล่นลงมาแล้ว ตายแล้ว ต้องรีบไปแอบ ตรงที่ที่มันไม่มี
ชิค
ที่สปอน zombie อะ รีบไปด่วนเลย
สัก
โอ้ไม่นะต้องรีบปีนเสาขึ้นไปรีบปีนเสาขึ้นไปตอนนี้หน้าจอสั่นใหญ่แล้วเนี่ย ฮึบฮึบขึ้นมาเพื่อนมันมี zombie นะระวังด้วย แร่ แร่ ระเบิด ตกลงมา ตกลงมาแล้วอะแล้วคนไปแอบเอ้ยแถวนี้ก็มี zombie ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอ๊ย คนที่เลยตอนนี้ เสียไปหนึ่งหัวใจครึ่ง ดูเหมือนว่าตรงนั้นนะมันจะมีที่สปอร์ zombie ด้วยนะแถวนี้อันตรายเพื่อนอย่าไปตรงนั้นเลย ได้แล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยจะ
เฮ้นะปูนพี่
พี่บอสตอนตัวเองโดนไฮไลท์อ่ะเราเห็นนะ โอเคเราอยู่ตรงนี้ได้เลย ตามสบายเลยเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยฉันก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเหมือนกัน
นะปูน พี่
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ต้องพี่ปลอดภัยนะปูนต้องพี่ปลอดภัย
อย่า ไม่ปลอดภัยเพื่อนนายทิ้งฉันไว้ตรงนี้ทำไม เพื่อนอีกเข้ามาอีกเข้ามาไม่เป็นไรเด้อฉันอยู่บนหลังคานี่แหละปลอดภัยหายห่วง
แล้วว่า พี่มีที่ปลอดภัย
ที่ปลอดภัยเหรอแป๊บนึงนะน้องมันอยู่ตรงนี้แหละน้องว่าปลอดภัยหายห่วง ตูน
แล้ว zombie
หมดรอบ
คุณแล้ว
มนุษย์ชนะ
แย่
ว้าวเราได้ของรางวัลด้วยล่ะ เอาล่ะดูเหมือนว่าแผนเราจะใช้การได้ดีเลยนะเราควรทำแบบนั้นอีกกับเพื่อน โอเคงั้นเริ่มเลย ดูเหมือนว่าพื้นที่ตรงนี้น่ะจะเป็นพื้นที่ที่ดีนะเพราะเมื่อกี้เราสร้างแบบตรงนี้นะเพื่อนคุณบีฟูคุณสร้างเลย แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวเรา เอ้ย teleport oh my god ซื้อดีกว่า มาซื้อบล็อกกันเลยดีกว่า
นะปูนแล้ว
อ่ะ หินเราต้องซื้อเพิ่มแล้วล่ะ ไม้แล้วไม้ เราต้องซื้อโอเค ซื้ออาวุธใหม่ดีกว่านี่ เบิดดูเหมือนว่าเหล็กดาบเหล็กเนี่ยจะใช้ราคา250 ดอลลาร์นะ ซึ่งเรามีแค่205เองไม่เป็นไรงั้นเราเอาดาบหินไปก่อนละกันดาบหินก็โอเค เหลืออีก3 นาทีได้โปรดทำ อะไรเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเสาที่สูงที่สุดนะเพื่อน แต่อันนี้มีฐานมากกว่าไปอันนี้ดีกว่า โอ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี เดี๋ยวฉันช่วยสร้างนะโอเคเย็น เย็นดีว่ะ
โอพี
ฉันมาแล้วเพื่อน มาเดี๋ยวฉันต่อสะพานให้นะ โอเค แค่นี้เราก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะเพื่อน ไม่น่าใช่นะ แค่นี้ฉันว่าไม่ปลอดภัยอ่ะ นี่ดูคนอื่นเขาสิเห็นไหม สร้างต่อเลยนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอก มันก็เริ่มตกค่ำแล้วละสิเพื่อน เราทำยังไงดี ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราต้องสร้างเสาใหม่ก่อนนะ ชืบ มาตรงนี้เลย แล้วก็รีบสร้าง เฮ้ย ตายแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันวินาทีแล้วเพื่อนรีบๆด่วนเลย แป๊บนึงนะฉันกำลังรีบอยู่ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาการสร้าง คุณเป็นมนุษย์ใช้ฐานทัพและ โอ้ my god เอาและอุปกรณ์ในการปกป้องตัวเองแบบดูนะฉันมีเทเลเพร์ลพร้อมใช้ได้ทุกเมื่อ
ได้แล้วเริ่มเปิดฐานไปทีละอันทีละอันแล้ว
ไม่นะ ไม่เป็นไรหรอกฐานเราใหญ่นะเพื่อน ยังไงมันก็ยังถล่มได้อยู่ดีไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ต้องห่วงหรอกนะบ้านเราเนี่ยแข็งแรงแน่นอน แน่ใจหรอเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเสามันเริ่มหายไปแล้วนะ ข้างล่าง ดูสิเห็นไหมบล็อกมันกระจายแล้ว ไม่เป็นไรหรอกฉันมี Ender Pearl
ถ้าปุ้นอยู่ไหนอะพี่อยากเห็น
น้องอยู่บนตึกสูงๆอ่ะ
อ๋อพี่เห็นนะปุ้นละ
โอเค
พี่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะปุ้นลงมองลงมาข้างล่างดิ ไม่นะปุ้นอยู่บนสะพานอะตรงนั้นอะถูกละตรงที่มันมีประตูหลายๆอัน
อะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วพี่บอมอยู่ตรงนั้นไง
พี่ถือท็อตอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วน้องก็ถือท็อตอยู่
พี่จะขึ้นไปยังไงอะ มีทางขึ้น
พี่ขึ้นไปไม่ได้พี่บอม พี่ต้องพี่ไปอยู่ตรงที่ที่มันมีบล็อกเยอะๆมันจะช่วยความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน เอารอดแน่นอน
อุ้ยตอนนี้เสาพี่กำลังแบกน้ำหนักอยู่มากกว่า500 ตัน เฮ้ยเสาพี่ เสาพี่
ฮะ
เสาพี่ไม่ระเบิดเสาพี่
เออ
ง่ายละ
เออ ต่อยจะขึ้นไปทีนี่ไงเพื่อนกระโดดขึ้นมาเลย กระโดดขึ้นมาเพื่อนกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเลยเพื่อนนะทำได้ มันไม่มีเสาที่แข็งแรงกว่านี้เลยหรือไง ไม่มีแล้วเพื่อนนายต้องทำให้ได้นะ
ได้แล้วนะพี่ตกลงมา
เอ้ยโอ้ น้องวันเห็นแล้ว ข้างล่างเนี่ยมันมี zombie เต็มเลย มีการระเบิดใหญ่ด้วย มันเริ่มระเบิดเสาเราแล้วนะเพื่อนฉันว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วอะไม้ข้างล่างเราก็เริ่มจะ แตกแล้วด้วย
แย่แล้วน้องปูมันทำลายเสาพี่ไปเลย
ตายแล้ว ดูเหมือนว่าเสาเนี่ยจะ แหลกกระจายออกมานะ
ไม่ต้องปุ้นเรายังมีบ้านช่วยต่ออยู่ มันมีบ้านอันนึงอ่ะช่วยต่อเป็นเสาให้อยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีการเลื่อนอ๋อเพื่อนฉันผลักเองอะเพื่อน ดูเหมือนว่าฐานของเราเนี่ยมันจะเริ่มแตกแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนฐานตรงนี้ยังโอเคอยู่ งั้นเราไปตรงนี้ดีกว่าเพื่อน
นี่ตรงนี้เสายังโอเค
ถือว่าปลอดภัยหายห่วงเลยนะ ไหนมาตรงนี้สิ ไม่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ปลอดภัย มันก็แล้วแต่นายนะเหลือแค่40วิเท่านั้นเราก็จะรอดจาก zombie นี้ไปแล้ว ว้า เราตก เอาล่ะฉันกลายเป็น zombie แล้วนะ ให้ระเบิดคุณในการทำลาย เอ้ย เหลือแค่14วิเท่านั้นนะเพื่อนดูคนว่ามันจะถล่มลงมาแล้ว นั่นไงคนหล่นลงมาแล้วเพื่อนรีบไปดูกันเลย
โหพี่ตกตายตอนวิสุดท้ายพอดีอ่ะ
ศูนย์ ตา ย
พี่ตกตายตอนวิสุดท้ายพอดีอ่ะ
มนุษย์ชนะ มา ตาสุดท้ายต้องทำให้ดีให้ได้ มาเพื่อนเริ่มจากการสร้างตึกสูงๆก่อนเลย
เฮ้ยน้องปุ้นเงินพี่ติดลบ
ฮะ เงินโน้มีแค่280เอง
ซื้อไม้มาเยอะ
โน้มีมาเยอะมากแล้วเนี่ย ดูสิเพื่อนเราเหมือนเป็นวิศวกรเลยอ่ะ งั้นเราต้องเป็นแบบเขาให้ได้เอาล่ะเพื่อน เริ่มจากการสร้างทางก่อนเลย ไอเดียที่ดีมากเลยนะเพื่อนตอนนี้ เราแค่ต่อขึ้นไปแบบนี้ชึบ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 
ฮึบฮึบฮึบ
ต่อเสาขึ้นไปเลยเพื่อนเอาเป็นเสาที่แบบมี durability เยอะนะ โอเคได้เลยเพื่อน100 stone รีบไป ถ้าเป็นเสาสูงสูง และ ชึบโอเคแล้วก็ต่อเสาขึ้นมาใหม่
แล้วปุ้นเชื่อมเสากับทุกอันเอาปุ้นเชื่อมเสา
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปอันนั้นดีกว่าเพราะตรงนั้นน่ะดูเหมือนว่ามีเสาเยอะ
เอาเสาเรา เอาเสาเราไปเชื่อม
เชื่อมขึ้นไป ดูเหมือนว่าฐานเราจะเชื่อมกับทุกฐานแล้วนะ มันก็ดีเลยเพื่อน ตอนนี้เนี่ยเรามีโอกาสรอดสูงมากเลย zombie น่าจะร้องไห้อะแต่ว่าฉันคิดว่าฉันน่าจะเป็น zombie นะรอบเนี้ย โอเคเพื่อนรีบสร้างกำแพงด่วนเลย
พี่ก็คิดว่าพี่เป็น
ได้เลยเพื่อน รีบสร้างกำแพง เหลืออีก10 วินาทีเราจะทำการปล่อย zombie ปิดประตูแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวก่อนรอฉันด้วย คุณเป็นมนุษย์ ฉันเป็นมนุษย์อีกแล้วโอ้ ฉันคิดว่าฉันจะเป็น zombie แล้วอีก มา torch พร้อม และ telepearl พร้อม
โหนี่นายไหวไหมเนี่ย
เอาฉันไหวนะ ไปอยู่ในนั้นดีกว่านะเพื่อนฉันว่าตรงนั้นน่ะปลอดภัย
แล้วเรามีเสาหลายอันมาก
ดูสิฉันสร้างกำแพงส่วนใหญ่อะ
เรามีเสาหลายอันมากเลยนะ
ใช่เลยฉันว่าครั้งนี้เรารอด100%แต่นายอย่าไประเบิดพวก zombie พวกนั้นต่ำไปนะมันสามารถระเบิดตัวเองและทำลายเสาของเราได้ในพริบตาเลยล่ะ ไม่เป็นไรเราได้เรามีเสาหลายสิบอัน
คิดพี่เกือบ
คราวนี้เราก็แค่ชิวๆเลยนะไม่คงไม่มีอะไรต้องห่วงละ เฮ้ยปล่อยฉันขึ้นไปด้วยนะขอร้องนะ ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าฉันขึ้นไปแล้ว เอ้ยช่วยกันด้วยเอ้ยรีบโซโล่ โอเคไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย มีเพื่อนเราตกลงไปแล้วไม่เป็นไรละตรงนี้ไม่ปลอดภัย ต้องมาตรงนี้
สวัสดีนาย
วันนี้ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะรอด 100% เลยนะเพื่อนเพราะว่า
แล้ว
มันเรามีเสาหลายสิบอันเลยล่ะ ฉันเนี่ยสร้างด้วยมือเปล่านะ ดีมากเลย
แล้วปุ้มมานี่แล้วเราจะไปเช็คเสากัน
โอเค
ไปเช็คเสากันว่าเสายังโอเคหรือเปล่า ปึ๊บ
น้องเห็นนะว่าเสาเราเริ่มมีการเปราะเล็กน้อยอ่ะ
เนี่ยเสาพี่เลยเนี่ยที่สร้างเอง
ไหนยังไม่เห็นเสาพี่โบ๊ทเลยเนี่ย
เสาที่พี่อยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ดูว่าเสาตรงนั้นเนี่ยจะสูงน้องเกือบตก ดูสิโอ้โห เยอะมากๆอ่ะรีบไปดีกว่า
ไม่นะบุญอันนี้ก็เสาพี่เหมือนกัน
นี่
นี่อันนี้พี่สร้างกับมือเลยเสาเนี้ย
ใช่แต่ว่าบ้านนะคุณแต่ว่าอันเนี้ยบ้านกำแพงบ้านอันเนี้ยน้องสร้างมากับมือพร้อมกับเสาอีกเล็กน้อยอ่ะ
เอ๊ะแล้วบุญ ทำร้ายเราเลยนะไม่เป็นไรเลยเรามีเสามากเกินไปอ่ะ
อย่าทำให้ตึกฉันถล่มเลยนะ มันใช้เวลานานมากในการสร้าง แต่ไม่รู้นะเพื่อนแต่ว่าตอนนี้เสาเราเริ่มหายไปนิดหน่อยแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกฉันเชื่อใจในเสาของฉันว่ามันจะอยู่มั่นคงแน่นอน เสาอันนึงของฉันมันหายไปแล้วอ่ะ โถเอ้ย มีแรงระเบิดเต็มไปหมดเลยกับข้างล่างตอนนี้เราเหลือคนแค่11 คนแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่ายิ่ง zombie เยอะขึ้นเนี่ยมัน เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันว่าปีของนายเนี่ยจะกลายเป็น zombie ไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันติด อยู่ในกำแพงฉันติดอยู่ในกำแพง ที่ฉันความหวังเดียวของฉันคือ teleport รีบไปรีบไปรีบไป
โอ้โหแล้วมันระเบิด
โอเค
เสาพี่ไม่เหลือซากเลย
ตอนนี้ตึกเราเริ่มเอียงแล้วนะเพื่อนฉันว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วอะ จะทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้ตึกเราเริ่มเอียงมากขึ้นแล้ว ฉันกลัว ฉันว่านะเราไปแอบอยู่ตรงที่ที่มีกำบังแบบนี้ดีกว่าเราจะได้แบบลงไปเนี่ยเราจะได้ไม่โดน fall damage เฮ้ยตอนนี้ตึกมันเริ่มโครงเคลงตึกเริ่มโครงเคลงแล้วเหลือคนแค่4 คนพร้อมกับเวลา30 วินาที ครั้งนี้เราจะรอดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล่ะปิดประตู น้ำมันตก